ติ
จันแม่ เอาเอาปกติปะ อ๋อฉันก็มาเจ็บ บังเกตแค่นั้นแล้วใช่ไหมเหลือต่ำกว่านี้
ได้
เล่นเล่นมันโลดเพราะว่าพวกเราไม่รู้คีย์อยู่แล้ว
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เป็นความลับอะถ้าความลับไม่ใช่ความรักก็อยากจะรักก็ก็ปิดไปปิด ยี่สิบสามได้ยังอยากเจอแล้ว เดี๋ยวแบบหลับตาปุ๊บลืมตาตื่นมาอ่ะเจอแล้ว อยากไปนิวยอร์กต้องทำไงคะ อยากไปเหมือนกันค่ะถ้ารู้บอกด้วย พี่หยดกับที่รักนี่อะไรดีกว่ากัน คิดว่าอะไรดีกว่ากันคะ ได้กลับอุดรบ้างไหม ไม่ได้กลับมาสักสักเอ้ยเพิ่งไปมานี่หว่าคือแบบทุกครั้งที่เรากลับบ้านอะแบบอุดรอะเราไม่ได้กลับแบบจริงๆอะคือเราเหมือนอาจจะแค่ไปลงเครื่องหรือว่า ไปธุระไปงานไปแบบไปเรียนพรุ่งนี้เราก็ไปเรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เรียนไปด้วยกันนะสู้ๆ